ตลอดในช่วงระยะเวลา แปดถึงเก้า เดือนที่มาใช้ชีวิตกับการทำงานสายอาชีพนักข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แปดเก้า เดือนนี่มันถือว่าเกือบเกือบหนึ่งปีนะ ที่ลาดสวายปทุมธานีมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าการเดินทางจากที่พนักพักพิงของแต่ละคนทั้งตัวผมเองรวมไปถึงเพื่อนๆพี่น้อง มันไกลแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีความไกลความกันดารในการเดินทางความลำบากยากเข็ญจราจรที่รถติดคับคั่งตั้งแต่ช่วงเช้าจรดเย็น มาทำงานแล้วก็เลิกงานกันไปเนี่ย มันคือเรื่องของความรักความผูกพันที่มีให้กับเพื่อน ร่วมสายอาชีพเดียวกันที่นี่มีความเป็นพี่น้องความเอื้ออาทรใครขาดตกบกพร่องตรงไหนอีกคนหนึ่งก็คอยเข้ามาเป็นตัวช่วยในการพยุงปีก ในการที่จะประคับประคองให้งานนั้นๆมันผ่านพ้นไปได้ไม่ว่าจะเป็นงาน on ground on-site on air หรือว่าออนไลน์ก็ตาม มันพยายามช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นพี่โบพี่จุ๋มพี่รุต พี่โจบกในปัจจุบันนี้น้องเทปและอีกหลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาทุกๆวันที่ผมทำงานแล้วก็กลับบ้านไปเนี่ยผมมานั่งนับนะว่ามันมีเพื่อนฝูงทั้งที่เข้ามาแล้วก็จากไปเข้ามาแล้วก็จากไปเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบชีวิตนะครับ แต่มันมีความรักและความผูกพันเอื้ออาทรและมีความคิดถึงกันอยู่บางคนอาจจะออกไปแล้วแต่ก็ยังคิดถึงเขาอยู่แน่นอนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการทำงานกับพี่โบพี่จุ๋มพี่รุธพี่โจแล้วก็น้องเทปเนี่ย เหล่านี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมต้องบอกได้เลยว่ามันหายากกับความสัมพันธ์แบบนี้ มันมีเคมีที่จูนลงกันอยู่โดยเฉพาะคนที่อยู่หน้าจออย่างพี่รุธพีระจารุพลคนขาดของผมตั้งฉายาให้กับเขาอย่างนี้นะเขาอาจจะบอกว่าเขาก็คือรุจเร่อร่าแต่เขาสำหรับผมคือคนขาดของอันง่ายแซวกันระหว่างเพื่อนฝูงลูกผู้ชายด้วยกัน จะเป็นอย่างไรต้องไปถามตัวเองแล้วกัน มันจัดด้วยกันจะแซวกันแรงหนักหนาสาหัสขนาดไหน แต่มันสนุกในทุกๆคอนเทนต์ที่เราตั้งโจทย์กันไว้ไม่ว่าจะมาไลฟ์สดด้วยกันบนทุกแพลตฟอร์มหรือแม้แต่มาอัดคลิปแล้วมาตัดให้มันเป็นสกู๊ปที่มันดูสวยงาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะแซวเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีความสุขมีรอยยิ้มของพวกเรากันเองและนำสู่ของผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับพี่โบพี่จุ๋มผมมีความสุขนะจัดรายการด้วยกันมันสนุกด้วยกันมันหัวเราะสูญเสียเฮฮาด้วยกัน มันมีความเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ในนั้นมีนัยยะที่ดีอยู่ในนั้น แน่นอนครับว่าคุณผู้ชม มันตามคำโบราณที่เขาบอกว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา มันเป็นภาษาลิเกนิดนึงแต่มันคือสัจธรรมของชีวิตนะทุกๆวงการทุกๆสายอาชีพมันย่อมมีวันเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของมัน วันนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกต่อไปในหน้าที่การงานในสายข่าวของเราแต่ด้วยความที่ว่าเชื่อไหมมันเป็นคนข่าว วงการมันแคบ มันหนีกันไม่พ้นครับ วันนี้อาจจะไม่ได้เจอกันแต่วันต่อๆไปเชื่อไหมว่าผมมองว่าอย่างนี้แล้วเส้นผมแรงด้วยผมเชื่อว่าผม น่าจะมีโอกาสในการที่จะร่วมงานกับ เพื่อนๆบุคลากรที่หาได้ยากแบบนี้อีกทั้งพี่โบทั้งพี่จุ๋มทั้งพี่รุจเนี่ยแหละผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับและว่าก็มองว่าจริงๆแล้วต่อให้หน้าที่การงานบทบาทของแต่ละคนมันจะหมดลงไปจากองค์กรหรือว่าสถานที่ที่หนึ่งแต่ในอนาคตต่อไปมันมีโอกาสที่ได้มาเจอเจอกันอีกวัฏจักรมันแคบครับ และความผูกพันของคนข่าวเนี่ยมันทิ้งกันไม่ได้มันทิ้งกันไม่ลงจริงๆนี่คือความรู้สึกจากใจเลยนะที่อยากจะมอบให้แล้วก็พูดถึงเพื่อนๆพี่น้องทุกๆคนที่ร่วมงานกันมาทั้งหมดเลย ไม่ใช่แค่คนที่เอ่ยชื่ออย่างเดียวทุกๆคนด้วยนะครับผมความรู้สึกแบบนั้นจริงๆด้วยความจริงใจเลยและมีความรู้สึกว่าเวลาที่เราไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วเวลาย้อนกลับไปวันวานมันโหยหามันคิดถึง กิจกรรมการทำงานภารกิจที่เคยร่วมกันหรือแม้แต่มานั่งคุยเรื่องส่วนตัว มาเป็นเพื่อนที่แบบสามารถที่จะแชร์ secret เล่าเรื่องส่วนตัว ถ่ายทอดสู่กันและกันได้ปัญหาของเรา เล่าสู่เพื่อนพี่น้องเหล่านี้เขาอยู่วงนอกช่วยหาทางออกแก้ไขให้เราหรืออย่างน้อยก็เป็นผู้ฟังที่ดีและเราก็ตอบโจทย์เป็นผู้ฟังที่ดีและเป็นช่วยคนที่หา solution ในการหาทางออกให้กับเพื่อนๆเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนี่แหละมันคือความผูกพันคือจิ๊กซอว์บนกล่องเดียวกันที่มันหาได้ยากบนสังคมใบนี้ ขอบคุณจริงๆครับที่ได้มาเจอกัน คนข่าวไม่เคยทิ้งกันครับ